สวัสดีครับวันนี้จะพามารีวิว ติดตั้งถังสารกรองนะครับถังสารกรอง น้ำดิบนะครับตัวนี้ถัง 2,000 ลิตร 2 ใบนะครับตัวนี้ถังสารกรองก็จะเป็น ถังไฟเบอร์กลาส8 นิ้วนะครับ8 นิ้ว 8 นิ้ว หลักๆมีแค่ 3 จุดนะครับ ตอนนี้มันอยู่ตำแหน่ง backwash นะครับ backwash แล้วก็ทดสอบน้ำนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆ ถ้าหมุนมาลูกศรมาขวาสุดนะครับตรงนี้จะเห็น รูปนาฬิกาทรายนะครับจะเป็นฟิลเตอร์ ระดับกรองน้ำนะครับกรองน้ำใช้นะครับ บ่อนี้ลูกค้าทรายเยอะครับทรายเยอะ จริงๆผมมาทำก่อนหน้านี้แล้วมันเป็นระบบ RO นะครับ RO แต่ ทรายมันเยอะ ทรายมันเยอะเกินไป ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบ RO นะครับก็จะมี3ถังนะครับ3ถัง 3ถังไฟเบอร์นะครับถังแรกก็บรรจุแมงกานีสถัง2คาร์บอนถัง3จะเป็นเรซินนะครับน้ำค่อนข้างจะมีหินปูนนิดนึงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เครื่อง RO นะครับเครื่อง RO นะครับเครื่อง RO ตัวนี้ผลิตได้ 6,000 ลิตรต่อวันนะครับชั่วโมงหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก200กว่า250 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ250 ลิตรต่อชั่วโมง ตัวนี้ผมติดตั้งไปยังไม่ถึงปีนะครับยังไม่ถึงปี ปัญหาที่เจอนี่ก็คือทรายเยอะ บาดาลบ่อนี้เขาเจาะผมไม่แน่ใจว่าเขาเจาะระหว่างกันทรุดถึงหินไหม ทรายขึ้นมาเยอะนะครับบ่อนี้ผมไม่ได้เจาะเองนะครับไม่ได้เจาะเอง มันมีช่างมาทำไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็เลยมาบริหารจัดการเรื่องน้ำให้ใหม่นะครับทำให้ใหม่ ตัวนี้แท้งนี่ก็เป็นของลูกค้าทำเองนะครับลูกค้าทำเอง บ่อนี้ทรายเยอะจริงๆนานๆเจอทีนะครับไม่ใช่ว่าจะเจอบ่อยๆนะเรื่องทราย ส่วนถังสแตนเลส2ถังนี้ก็จะเป็น ถังเก็บน้ำดีนะครับ ถังเก็บน้ำดีหมายถึงว่าน้ำผ่านการกรองแล้วนะครับน้ำผ่านการกรองแล้วนะครับ คือของลูกค้าเดิมเขามีอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ก็มาติดตั้งพอดีถังเก่าลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับเป็นถัง แกรนิกนะครับ กันแสง UV 1ถังแล้วก็ถังสีน้ำเงิน1ถังนะครับ เราก็เลยมาติดตั้ง ถังกรอง อีกใบหนึ่งนะครับ8 นิ้วเพื่อดักทรายไว้ก่อนนะครับเพื่อดักทรายไว้ก่อน คือทรายก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับไส้เมมเบรนนะครับถ้าเป็น ระบบ RO แล้ว ถ้าทรายเยอะ การอุดตันมันก็เร็วขึ้นนะครับค่อนข้างจะเร็วขึ้น นะครับเราก็เลยมา ดักทรายไว้ก่อนอีกหนึ่งชั้นนะครับ ดักทรายไว้ก่อนหนึ่งชั้น เพื่อที่จะให้เครื่อง RO เข้าทำงานสะดวกสบายนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ